ใช่ มันอยู่ที่สายอ่ะ แข็ง ของตัวอยู่ที่ว่าตาบอกว่าส่งมานะนุ่มเลย เอาลอง
นี่ได้ไหมอ่ะ
จุดลูกทักใช่ไหม
ครับเดี๋ยว
ว่าคาถาครับว่าคาถา
ฮัลโหลครับ
นี่กลมตามนิดนึง
เนี่ยอยู่ เนี่ยลูกน้ำเนี่ยนะ ว่ามันจีลูกน้ำเนี่ย
ต้องยกนะ
มาลองเรือกับเขาดูมั้งครับเดี๋ยว อย่างไรแนะน้ำเนี่ย ทำแรงทำแรงทำแรง
ยก
ยก
ได้ยกไป
มาลองเรือครับคาอยู่คนนี้
หน่วยนั่นไม่ติดตีไอ้หน่วยย่อยบิ๊ก
ดับแล้วไม่พื้เอาลงแค่น้ำเลยมันดับไปเลย
ดับแล้ว วางต่ำไปโอเค
แค่น้ำมันดับเลยไม่ดับ
<laughs>
ต้องจังหวัดนะ
อะไร
หมดง่ายๆดู
อะไร
ว่าเรา
ต้อง ตกปลาโน่นตกปลา
อ๋อ ไต่ต้น
ข้าวนะ
ที่
ข้าว
ไต่ต้นที่ไอ้ดีเจภูไปทำอ่ะ
เอานี่ข้าว
อ๋อนี่
ไอ้ที่ไต่ต้นเข้ามาแล้ว
น่าได้วันนี้จะวิ่งเลี้ยงนี่มาเวเลยนะมาเรื่อยๆไม่เอาไว้ พ่อเลยเท้าไว้นะพ่อเดียวถ้าเดียวตายก็ไว้
ตอนนี้นะ
เลยเท้าไว้ครับ อยู่ไหนนี่ไง
ระดับน้ำไม่
โอ้ยใหญ่ใหญ่หลังตั้งเที่ยว
ระดับน้ำไม่ได้บอก
เดี๋ยวตรงนี้ได้เลยเท้าหัวแล้วนี่จะหลอกไหม
มันบอกเราลงไม่ได้บอก
นี่ไปแล้วตรงนี้ ไอ้ข้าวอ่ะจนไหวลงเต็มที่แล้วจนน่าได้หลับด้วยแล้วกลับมาแล้ว
มันมาหรือว่าโลได้มันเลยมันตามมา
<laughs> มันอยู่แต่เดียว
เอาได้ ได้แค่ตรงนี้ไม่ค่อยเวิร์กนะ ว่าได้แค่ตรงนี้มันไม่
เออ
ค่อยดีเท่าไหร่
พี่ทำเงินไม่ได้นะ
มัน
แล้วมันดีกว่า
ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวไม่ใช่เรื่องนี้ แต่ไม่รู้อะไรก็ล็อกดูตอนนี้
ก็ได้เลย <laughs> ติดนี่รอยเร่งนู้นน่าวะ อันนี้60อย่างวิ่งอยู่
25 ไมล์
21 22
25 ไมล์
25ไม่กันนะ
25 26 นี่แบบประมาณสุด แต่ถ้าไปรู้ลายที่ไปจักไหมอาจจะวิ่ง
รอยเร่งกันได้เอง
รอยเร่งกันติด40ว่า เราก็ผมมาแต่แรงหยิบมา
ได้ อยากยาบจ่ายได้ก็
ขืนยาบอย่างแรงก็เนาะ
ยาบอยากยาบกัน
ยาบยาบ ครับ
ยาบ
ไม่ปลื้มลำเย่วันนี้
ไม่คุยกันทำอะไรไม่ได้ ต้องวัดจุด
ยาบอย่างแรงเลย
ไอ้แกอ้อไอ้พอได้ขอที่ก่อน
ยาบข้างนอก
ลำนี้ไม่ใช่ปัญหา ตัวนะลำตัวนะ
ได้อ้อยไอ้กลางน้ำ ไปนอนเทสลาไปไหนก่อน
ต้องไปลองเหยียบด้วยแหละก้าวในตีนไม่ใช่
ซึ่งวันนี้โรงเรียนปิดพอดี ไปอยู่ร้านบอกว่าวันนี้อยู่ครึ่งวัน ไม่อยู่เต็มวันเดี๋ยวมาลงเรือ ถ้าชอบ
มีก็ไปอยู่แล้วเมื่อกี้